มาค่ะ คลิปนี้จะลองมาสรุปเด่นบนดูนะคะ ว่าเลขที่เราคิดกันไว้เข้าไหมนะคะ เลขที่เด่นบนงวดนี้นะคะ ที่น่าจะเป็นไปได้ 012 เนี่ยค่ะ ใน 012 ชุดเนี่ยน่าจะมาหนึ่งตัว 7 กับ 8 ติด 6 ก็ได้ค่ะ เพราะ 6 ก็เด่นหลายสูตรอยู่นะคะ ก็สรุปก็จะมีเลขที่ 012 อาจจะมา 1 ถึง 2 ตัว แล้วอาจจะมาจับตัว 7 8 หรือ 6 อันนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเลขที่ไม่น่าจะมาด้วยกัน 3 ตัวบนเลยก็คือ 3 4 5 3 4 6 อะไรเนี่ย 6 5 9 9 4 6 อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่านะคะ แต่ก็อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะแต่ว่าแอดไม่ชอบที่จะเล่น 3 ตัวนี้ เราสามารถที่จะไปเล่น 2 ตัวได้ มันอาจจะมา 2 ตัว 3 4 4 5 6 อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่า 3 ตัวเนี่ย เป็นไปไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ เนี่ยอย่างเลข 3 4 5 3 4 6 4 5 6 3 4 9 903 เนี่ยค่ะ สลับตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่น่าจะมา 3 ตัวบนนะคะ แต่ก็โปรดพิจารณาด้วยนะคะ ใช้วิจารณญาณ อย่าเชื่อทั้งหมด ถ้าตัวไหนเด่นตัวไหนดังตัวไหนชอบก็ควรติดเอาไว้นะคะ แต่ก็มีอยู่สูตรหนึ่งนะคะ สูตรอีกสูตรหนึ่งแต่ยังไม่ได้ลงให้ ก็เข้าดีมาหลายงวด จะเป็นเลขที่เด่นทั้งบนทั้งล่างตัวเดียว งวดนี้คิดได้ 8 นะคะ งวดที่แล้วได้ 0 0 ก็เข้าล่าง งวดนี้ได้ 8 มีสิทธิ์ที่จะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ยังไงก็ติดไว้นะคะ เลข 8 ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เลข 8 ก็สวยนะคะงวดนี้ งวดที่แล้วก็เด่น 8 ก็ยังหลุด แต่ว่างวดนี้อาจจะมาก็ได้ ส่วนชุดโต๊ดนี่ ชุดโต๊ดนี่ชอบนี่นะคะ 167 168 267 268 106 108 720 701 261 นะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็สามารถที่จับก็ติด 0 หรือ 1 หรือ 2 หรือ 7 หรือ 8 หรือ 6 ที่แอดว่าติดไว้ แต่บางสูตรเห็นเขาก็เด่น9กันนะคะเด่น9เด่น3เด่น แต่ของเอสไม่เด่นนะคะ3นี่มีสิทธิ์ดับทั้งร้อยทั้ง หน่วยเลยค่ะถ้ามาก็มาได้แค่10หรือ ทั้ง10ทั้งหน่วยถ้ามาก็มาได้แค่ร้อยนะคะ4ก็มาได้แค่หลักเดียวก็คือไม่เด่นละ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณาด้วยนะคะ ก็ลองจับดูนะคะเลข8 2 6มีแล้ว8 6 1แต่งวดนี้ที่ทำสูตรนะมีชนเยอะมากสุดที่เห็นนะคะมี6กับ1นะคะ6กับ1ที่ชน ก็8สวย168 <laughs> ก็มีแล้วนะคะ โอเคยังไงก็ ให้เพื่อนๆลองไปจับดูพิจารณาดูนะคะ เผื่อจะได้เลขสวยๆส่วนคลิปนี้ก็ ลองสรุปให้ดูแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำสรุปล่างซึ่งสรุปล่างก็เลขไม่ค่อยนิ่งเลยยากๆอยู่ ส่วนเลขดับบน เดี๋ยวต่อไปจะทำให้นะคะ ก็ อันนี้สรุปให้เพื่อนๆไปลองหาสลากกันก่อน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะคะ ถ้าชอบก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ